เบิ่งถ่ายเพิ่นครับ เครื่องดำดีครับ ตัวมุมเครื่องพาเด้อครับเด้อ สูงร้อยยี่สิบครับผม สูงประมาณร้อยยี่สิบ เบิ่งเครื่องเพิ่นครับ เครื่องก็ธรรมดาครับ เครื่อง หางเพิ่นก็จังซี่แหละครับ ปกติงัวไทยบ้านตาเฮาครับ ขาวๆครับหางขาวๆเหลืองๆหางเพิ่นก็ได้ เป็นตัวสีเหลืองครับผม ดังเพิ่นก็มีสีขาวนำเด้อครับ ดังก็มีสีขาวครับ หูถือเจาะมาครับผม ตีเบอร์ไว้ เบิ่งแผ่นหลังครับ เป๊ะเลดครับผมแผ่นหลังดี ว่าผสมได้สองเดือนด้วยครับ แต่ว่ายังบ่ได้ตรวจท้อง มีตำหนิครับผมตำหนินิดนึงครับ อยู่ดูสุดนี่ครับน้อยๆนะครับ ตุ่มตะเปาะน้อยๆนะครับผม นิดนึงครับมีตำหนิดูสุดนิดนึงเด้อครับ หมองอื่นหมเป็นหยังครับหางดีแข้งขาบักใหญ่ครับ เล็บซักดีว่ามันเล็บหมาครับบื้อลึง หลายครับ หนังหลายครับหน้าตาดีครับผม งามดีครับ คันรับได้ก็โทรมาเด้อครับผม ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหกคือเก่าครับ ครับผม